ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีรอบเย็นนะคะ ครัวแม่หนิงสายกินวันนี้จะกินอะไร เกรปฟรุตเบอร์รี่นะคะทุกคน ถ้าว่ามันเปรี้ยวหรือว่าฉันแต่ง
เปรี้ยว มันเปรี้ยวกว่าที่เราเคย
มันเปรี้ยวกว่าที่เรากินนะ
ที่เราเคยกินมันไม่เปรี้ยวอย่างนี้นี่มันเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลยเนี่ย
อันนี้ แม่ค้าเพิ่นการันตีว่าแซ่บแห้งนะคะ แต่ที่หนิงกินน่ะ อันนี้เปรี้ยวค่ะทุกคนเปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ
มันจะหวานกว่านี้นะ
อืม นี่มันเปรี้ยวไปหน่อยเปรี้ยวไปมากเลยแหละ
แต่มันเป็นเบอร์รี่สีทองที่แบบ มันเป็นอาหารอะไรนะ เขาเรียกอาหารอะไรนะ Good Food เนี่ย ถ้าเบิ่งเพลินๆ ทุกคนก็สิคิดว่ามันเป็นมะเขือเทศเนาะ
แต่มันชุ่มคอดีอยู่ ชุ่มคอ แต่เปรี้ยวไปหน่อย
แต่มันเปรี้ยวจังพวกคุณ
อืม
นี่นะคะ เนื้อมันก็จะประมาณนี้เนาะ ผลของเขาก็ ถ้าบ้านเราก็เรียกทงเทงฝรั่งนะทุกคน เนี่ย แม่หนิงกินทงเทงฝรั่งค่ะ นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะประมาณไหนนะ แม่หนิงขอหั่นดูหน่อยนะคะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย ข้างในก็จะคล้ายๆ มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานนิดๆ แต่ว่า
หวานมันน้อยไปหน่อย
หนิงเคยกินที่มันแบบ มันอร่อยกว่านี้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เปรี้ยว เคยปลูกได้นะคะ หนิงแม่หนิงเคยปลูกเองนะเนี่ย ก็ลาแค่นี้นะคะ